สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์มาดูกันนะคะ ว่าในเดือนสิงหาคมนี้งานเงินความรักของคุณกันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะคะจะมีดวงดาวที่ยกย้ายราศีเนี่ยสามดวงค่ะ พระอาทิตย์พระอังคารย้ายพร้อมกันเลยค่ะ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ ส่วนพระศุกร์นะคะ ย้ายโคจรผิดปกตินะคะ ถอยหลังข้ามราศีค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ดาวพระพุธดาวประจำตัวของคุณนะคะยังโคจรผิดปกติอยู่นะคะ ในเดือนนี้จะมีดวงดาวที่โคจรเดินหน้าถอยหลังเดินผิดปกตินะไม่ตรงตามกำลังการโคจรของท่านเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์นะคะ ดาวศุกร์นะคะ ดาวพุธนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสนะซึ่งก็จะโคจรผิดปกติเหมือนกันนะคะ ในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็เลยมองว่าเดือนนี้นะคะตัวเรานะคะโคจรอยู่ในจุดคำว่าวินาศนะจริงๆวินาศเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่องเบียนตามหลักโหราศาสตร์ก็คือเป็นช่องที่ไม่ค่อยให้คุณสักเท่าไหร่นะเพราะว่าอยู่ในช่องเสียอริมรณะวินาศเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีนะพุธคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปากนะการเจรจาการสื่อสาร ดังนั้นคนกันนะคะในช่วงเดือนนี้เป็นสำคัญนะคะการสื่อสารต่างๆนะคะต้องระวังนะเรื่องของความขัดแย้งนะปากการมีปากเสียงอาจจะมีได้กับคนรอบด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือกลุ่มสังคมที่เราเข้าไปนะอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นรวมถึงบางคนนะคะในช่วงเวลานี้เครื่องมือสื่อสารนะคะไม่ว่าจะเป็น โทรศัพท์นะคะไม่ว่าจะเป็นอีเมลนะคะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็อาจจะมีเกณฑ์การเสียหายได้เช่นเดียวกันนะคะหรือหลายๆท่านนะคะโรคที่เกี่ยวข้องกันกับปากนี่แหละนะคะก็คือโรคแผลในช่องปากนะคะรวมถึงเรื่องของโรคอาหารเป็นพิษนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังให้มากด้วยนะในเดือนนี้อาจจะเกิดโรคนี้ขึ้นได้อย่างปุบปับฉับพลันดาวพุธนะคะท่านเป็นดาวดวงเล็กหมายถึงว่าวงโคจรของท่านเนี่ยนะคะหนึ่งเดือนหนึ่งช่องราศีนะแต่ว่าท่านโคจรอยู่ในจุดอับคำว่าวินาศเนี่ยมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแล้วก็จะยังอยู่ต่อไปจนถึงประมาณสิ้นเดือนหน้านะคะดังนั้นเรื่องของการเจรจาการสื่อสารทั้งหลายที่พูดมาเนี่ยนะยังมีผลต่อเนื่องไปจนถึงเดือนหน้านะเรียกว่ามันไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเดือนนี้นะก็จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าดาวพุธโคจรผิดปกติค่ะเดือนหน้าจะเริ่มโคจรเป็นปกตินะแต่ว่าอยู่ในจุดอับเดือนนี้โคจรผิดปกติคือเดินหน้าถอยหลังนะมีอาการลักษณะอย่างเงี้ยค่ะกำลังจะออกจากบ้านโอ๊ยลืมอะไรบางอย่างก็ต้องถอยกลับมา ไปที่บ้านอีกนะแต่บังเอิญว่า บ้านที่อยู่เนี่ยเป็นช่องคำว่าวินาศเหมือนกำลังจะขึ้นจากโคลนอย่างเงี้ยค่ะวินาศคือความเสียหายนะนะคะคือของเสียนะคะเรากำลังจะขึ้นจากโคลนแล้วเราก็ตกลงไปในจุดเดิมก็เลยทำให้กลายเป็นว่าสิ่งที่คุณกำลังจะตั้งใจทำจะสื่อสารเนี่ยนะคะบางทีเราเข้าใจว่าทุกอย่างมันเคลียร์มันพูดไปใน ข้างหน้าแล้วมันกำลังจะเข้าใจแล้วก็อาจจะกลับมาสู่จุดเดิม จึงมองว่าคนกันนะในเดือนนี้พูดให้น้อยทำให้เยอะนะคะโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะอังคารคือเรื่องของแขนขาการกระทำการขยับเขยื้อนการใช้กำลังอ่ะคือดาวพุธเนี่ยคือเรื่องของความคิดนะคือเรื่องของวาจานะ จะไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะคือพูดไปก็อาจจะผิดนะคะสื่อสารไปก็อาจจะพลาดนะพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนะแต่พอในช่วงปักหลังอะในวันที่สิบแปดสิงหาคมดาวอังคารที่แปลว่าแขนขาการเคลื่อนไหวเนี่ยจะโคจรมากุมลัคนาของคุณแสดงว่าคนกันเนี่ย นะคะ อะไรก็ตามที่คุณกำลังจะทำนะคะมองว่ามันอาจจะเริ่มเคลื่อนตัวไปข้างหน้าหรือเรามีแรงมีกำลังมีเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะมีเรื่องของการแสดงฝีมือนะ ในช่วงของกลางปักหลังเนี่ยเป็นต้นไปอันนี้โดดเด่นถ้าเกิดว่าเราเป็นคนต้องใช้ คำพูดตลอดเวลาหรือความคิดอย่างเงี้ยนะคะก็ปักนี้อยากจะให้พูดให้น้อยทำให้เยอะนะโดยเฉพาะครึ่งปักหลังไปทำให้เยอะเพราะดาวอังคารคือการกระทำ จะ เป็นตัวที่มีอิทธิพลกับตัวเราอังคารกุมลัคนาของเราเป็นมหาจักรนะคะถ้าเกิดว่าดาวอังคารเนี่ยแทนนักกีฬาแล้วกันมหาจักรเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นนักกีฬาที่แบบว่าสามารถไต่เต้านะจากไฟเล็กๆขึ้นมาสู่ไฟใหญ่นะทำจากเล็กขึ้นมาใหญ่จนแบบชนะได้นะก็อยู่ที่ความขยันนะอยู่ที่ฝีมือนะอยู่ที่ความกล้านะกล้าในการลงมือทำนะกล้าที่จะออกไปทำนะไม่ใช่พูดนะไม่ใช่กล้าพูดนะกล้าที่จะแสดงฝีมือความขยันการเคลื่อนไหวนะจะเป็นจุดที่เด่นมากๆในตัวของคุณในช่วงเดือนนี้ ในช่วงปักแรกนะคะเมื่อดาวประจำตัวของเราโคจรถอยหลังอยู่ในช่องเสียเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ตัวเราเข้าไปสัมพันธ์เหมือนกันนะในเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลนะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางในช่วงนี้หรือเข้าไปสัมพันธ์กับความเจ็บความป่วยความเสียหายบางคนอาจจะได้มีโอกาสได้พบเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะที่ห่างไกลกันไปนานนะอาจจะมีการเดินทางไปเจอญาติผู้ใหญ่ก็ได้บางคนอาจจะมีโอกาสได้เนี่ยในเรื่องของเงินประกันนะบางคนก็อาจจะมีโอกาสนะได้เรื่องของเงินนะเงินหวยใต้ดินด้วยนะโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งปักแรกนะอาจจะมีโชคนะคะจากเรื่องของหวยนะหวยออนไลน์ช่องทางออนไลน์หวยใต้ดินหรือการค้าขายอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีนะเรื่องของต่างประเทศนะเรื่องของโลกออนไลน์อันนี้โดดเด่น นะคะทีนี้ มองว่านะคะเรื่องของการงานนะการงานกับตัวเราดันเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะที่พูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะว่าตัวเราไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องของคำพูดการเจรจาดังนั้นก็จะไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานของเราเหมือนกันนะคะยิ่งถ้าเกิดคนกันเนี่ยคนไหนเป็นเซลล์นะเป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจนะกลุ่มนี้คือกลุ่มดาวพุธทั้งนั้นเลยนะการสื่อสารการค้ามันอาจจะชะลอตัวนะในช่วงเวลานี้ถึงแม้ว่าเราอาจจะไปทำในลักษณะของคำว่าวินาศแล้วเช่นไปแก้ปัญหา นะไปทำให้สิ่งที่ไม่ดีมันดีขึ้นนะหรือเรื่องของอ่าโลกออนไลน์นะคะหรือเรื่องของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามเข้าไปทำในเรื่องของคำว่าวินาศแล้วนะแต่ก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะมองว่าจุดเนี้ยนะคะจะค่อนข้าง ดีขึ้นก็คือในเดือนหน้าเมื่อดาวพุธนะคะโคจรเป็นปกติในเดือนหน้านะเพราะคำว่าวินาศแปลว่าต่างประเทศวินาศเป็นโลกเป็นโลกออนไลน์นะวินาศเป็นเรื่องของ ถิ่นฐานถิ่นฐานแดนไกลนะคะคือที่ใหม่แอเรียใหม่หรือเข้าไปอยู่เบื้องหลังนะขายแบบลับๆไม่เปิดเผย อะไรประมาณนี้หรือที่ปรึกษานะหรือเรื่องของธุรกิจประกันนะกลุ่มต่างๆเหล่านี้แต่การงานเราเข้าไปสัมพันธ์แต่การงานเราเดินผิดปกติไงคือเดินหน้าและถอยหลังเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดว่ามันจะได้นะโปรเจกต์เนี้ยมันได้มีการตกลงกันแล้วนี่เราคุยกันเรียบร้อยแล้วนี่นะคะเราเคลียร์เรื่องผลประโยชน์แล้วนี่เอ๊ะแต่ทำไมมัน กลายเป็นว่าสิ่งที่เราพูดที่เราสื่อสารไปนะเขาอาจจะเลื่อนค่ะเขาอาจจะเลื่อนไปนะคะหรือให้ผลประโยชน์น้อยลงนะหรืออาจจะต้องมารีไว้ ตกลงกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนไอ้กลุ่มที่เราไม่คิดว่าจะได้กลับกลายเป็นว่าเออช่วงนี้กลายเป็นว่าได้นะก็เลยทำให้เรื่องของการงานมันมันกะเกณฑ์ไม่ได้อะนะมองว่าอย่างนี้นะกะเกณฑ์ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเสียนะกะเกณฑ์ไม่ได้แปลว่าเราคิดว่าเราจะได้อาจจะไม่ได้ไอ้ที่เราคิดว่าเราจะไม่ได้เราอาจจะได้เราคิดว่าเราได้สิบมันอาจจะได้แปดเราคิดว่าเราได้สองมันอาจจะได้สิบอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ คุณอาจจะ ต้องเรียกว่ายังไงคือเผื่อใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะไม่ได้ต้องมีแผนสำรองแผนสองแผนสามแผนสี่นะคะหรือชะลอตัวในเรื่องของการลงทุนออกไปด้วย เพราะดาวการเงินคือดาวพระศุกร์เนี่ยก็โคจรผิดปกตินะนะอยู่ในช่องคำว่าวินาศเหมือนกันนะคะคือผิดปกติโคจรร่วมกันกับการงานการได้เงินของเรามาในเรื่องของการงานเนี่ยนะมันผิดปกติ จากสิบได้แปดจากสองได้สิบ คิดว่าประเทศนี้ได้อีกประเทศดันจะได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยการวางแผนของเรามันก็อาจจะทำให้ไม่ค่อยเขาเรียกว่า ชัดเจนหรือเป็นไปอย่างที่เคยเป็น เลยอยากให้คนกันเนี่ยนะคะพยายาม balance ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการสื่อสารนะคะถ้าเลี่ยงได้ที่จะเซ็นอะไรก็ตามในช่วงเวลานี้อยากให้เลื่อนนะคะเพราะว่าถึงแม้จะเซ็นไปก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่จบ นะคะที่จะต้องคุยกันถ้าเลื่อนไปได้เลื่อนไปก่อนนะอาจจะสักเดือนหน้านะเมื่อดาวพุธนะโคจรเป็นปกตินะหรือถ้าเป็นไปได้ประมาณเดือนตุลาจะดีกว่าดาวพุธจะโคจรมากลุ่มลัคนาของคุณเป็นเป็นเกษตรเป็นมหาอุดอันนี้คือดีมากๆเลยนะแต่ถ้าเลื่อนไม่ได้ต้องมีเขาเรียกว่ามีพยาน นะคะต้อง มัดน่ะให้รอบด้านนะคะแล้วก็จะต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะการงานนะคะก็มองว่าถ้าเกิดว่าทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของ งานที่แสดงฝีมืออย่างที่บอกดาวอังคารจะโคจรมากลุ่มลัคนาของคุณเนี่ยในวันที่สิบแปดสิงหาคมนะงานเป็นจ็อบจ็อบงานทักษะฝีมือนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับความขยันนะทำ โอ ที ยิ่งทำมากได้มากเขาบอกให้ออกไปขาย ต่างจังหวัดต่างประเทศออกไปได้ per diem อ่ะอันนี้รับทำจบเป็นครั้งครั้งจบเป็น ชั่วคราวนะคะเป็นจ็อบจ็อบอ่ะอันนี้รับทำนะคะหรือบางคนแบบเราอาจจะมีหลายงานไงงานประจำเป็นเจ้าของกิจการอีกนะรับจ้างอีกงานรับจ้างเนี่ยนะคะมองว่าโดดเด่นนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานเรื่องของการค้าการขายนี่ต้องเผื่อใจนิดนึงนะมันอาจจะมีการพลิกลิ้นบิดพลิ้วเกิดขึ้นได้นะ มาจากตัวเนื้องานหรือมาจากตัวเราก็ได้นะเพราะว่าดาวพุธก็เป็นดาวตัวเราด้วยไงนะบางทีเราพูดตกลงไปกับลูกค้าแล้วว่าเออแบบนี้แหละโอ้เดี๋ยวเฮียทำให้ได้เลยกลายเป็นว่าเราก็เสียนะเราจะทำไม่ได้อย่างที่เราพูดก็ได้จึงต้องพูดให้น้อยคอมมิตตัวเองให้น้อยนะคะเพราะบางทีเราคิดว่าเราเมเนจได้แต่คราวนี้ดาวมันเดินผิดปกติไงกลายเป็นว่ามันอาจจะมีปัจจัยอย่างอื่นอะมาทำให้เราคิดว่าปกติเรื่องนี้เราเมเนจได้เราดันเมเนจไม่ได้ในช่วงเวลานี้แล้วทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของผลประโยชน์ที่เราจะต้องคุยกันกับลูกค้า เสียเครดิตนะนะคะคุณอาจจะเสียเครดิตได้ในช่วงเวลานี้นะคะจึงต้องระวังด้วยเหมือนกันมาจากตัวเองและมาจากคนอื่นก็ได้นะคะมาดูเรื่องของการเงินนะอย่างที่แจ้งว่าดาวการเงินดาวพระศุกร์เนี่ยก็โคจรผิดปกตินะคะอยู่ในคำว่าวินาศคุณจะเห็นได้เลยว่าคุณมีดวงดาวไปลอยอยู่ในคำว่าวินาศเยอะมาก แล้วก็ลอยอยู่ในคำว่าอริด้วยแล้วก็ลอยอยู่ในคำว่ามรณะด้วยคนกันน่ะนะคะในเดือนนี้นะดาวเกือบทุกดวงเลยยกเว้นดาวมฤตยูกับดาวเกตเนี่ยโคจรอยู่ในช่องเสียนะหมดเลยนะคะแสดงว่าเป็นเดือนที่มันจะต้องแบบเดินทางอะ อริมรณะวินาศ แปลว่าการเดินทาง ต้องเดินทางออกไปให้อริให้เหนื่อยให้มรณะให้ไกลให้วินาศให้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข ทำในลักษณะนี้จะช่วยพยุงนะจะช่วยพยุงนะให้สิ่งต่างๆดีขึ้นถ้ายังอยู่จุดเดิมทำแบบเดิมลงทุนแบบเดิมคุยกับคนเดิมนะคะผลจะยิ่งร้ายไปใหญ่นะถ้าออกไปหา แอเรียใหม่ๆกลุ่มคนใหม่ๆนะคะเอาตัวเองเข้าไปเหนื่อยในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดไม่คุ้นเคยนะคะเพราะอริแปลว่าอะไรอริแปลว่าลำบาก นะคะมรณะแปลว่าแดนไกลนะคะก็คือทำอะไรก็ตามที่มันแบบยากอะที่เราไม่ชำนาญนะ ในที่ที่ใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงอ่ะจะทำให้ มันเป็นการเขาเรียกว่าทอนทอนค่าดาวไม่ให้เกิดเรื่องของความเสียหายดาวการเงินเนี่ยอยู่ในคำว่าวินาศเงินอยู่วินาศเงินต่างประเทศเงินออนไลน์เงินลับๆนะคะแต่วินาศก็จริงดาวศุกร์ผิดปกติอีกแสดงว่าไอ้ที่พูดมาได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่จากสิบเหลือหก จากหกได้สิบ ไม่แน่นอน นะการเงินไม่แน่นอนการงานไม่แน่นอน นะคะจึงไม่ควรลงทุนในช่วงเวลานี้ประคับประคองนะในเรื่องของการใช้เงินการหาเงินเงินที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะมันอาจจะมีการเลื่อนอ่าเลื่อนออกไปได้นะคะนะคะก็ มองว่านะเรื่องของการเงินนะคะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ทีนี้ดาวการเงินจะโคจรถอยหลังไปอยู่ในช่องลาภะเป็นราชาโชคเออ เอออันนี้ค่อยดีแล้วนะแสดงว่าเรื่องของการเงินนะคะจะโคจรส่องกระแสถึงเราโดดเด่นเนี่ยยี่สิบเจ็ดสิงหาคม ดาวการเงินโคจรร่วมกันกับดาวเกตด้วยนะคะในวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมแสดงว่าช่วงปลายเดือนนะคะมันจะเริ่มมีช่องทางมันจะเริ่มมีโอกาสนะในเรื่องของการหาเงินอะไรบางอย่างเหมือนบุญช่วยอะนะคะบุญนะคะก็คือดาวเกตช่วยเรื่องของการเงินนะ ให้เกิดเป็นราชาโชคมาอย่างฟุกๆนะมาอย่างที่แบบว่าเออ ดีกว่าในช่วงต้นเดือนหรือหรือเดือนที่แล้วที่ผ่านมาอาจจะมีช่องทางทำมาหากินอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นแต่คุณต้องขยันเนี่ยคุณต้องขยับ คุณเพราะคุณมีดาวอังคารกุมรักถ้าคุณไม่ขยันคุณไม่ขยับคุณจะได้ช่องทางในการหาเงินได้ยังไงสมมติว่าคุณทำงานประจำคุณได้รายได้ทางเดียวอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณก็อยู่เฉยๆมันก็จะได้ทางเดียวแต่ถ้าเกิดเออคุณรู้รู้แล้วว่าปกติทำงานประจำในช่วงเวลานี้นะคะเขาอาจจะมีลดเปอร์เดียมนะคะหรือว่า จ่ายเงินช้าอ่ะเราไปทำงานแบบจ็อบงานจ็อบจ็อบกลายเป็นว่ายิ่งแบบทำให้คุณได้เงินเพราะว่างานจ็อบคือดาวอังคารเนี่ยสัมพันธ์กันกับดาวศุกร์นะเป็นดาวคู่มิตรคู่มิตรนะแสดงว่าดีเลยนะแล้วดาวศุกร์เดินถอยหลังมาทำให้ดาวศุกร์ยิ่งมีกำลังแล้วดาวศุกร์ก็เจอดาวเกตอีกยิ่งมีกำลังมากขึ้นอีกงานจ็อบจ็อบงานเคลื่อนไหวงานเป็นโปรเจกต์โอ้โหอันนี้โดดเด่นเลยนะในช่วงของสิ้นเดือนนะคะ มาดูในเรื่องของความรักนะคะดาวคู่ครองดาวความรักเนี่ยคือดาวพฤหัสเป็นดาวรายปีนะก็จะเดินผิดปกติค่ะในช่วงปลายเดือนนี้นะคะก็คือเอ่อจะเดินถอยหลังถอยถอยองศานะคะแต่ว่าจะเริ่มมีเขาเรียกมีทรายอะตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะเพราะว่าวงโคจรของท่านใหญ่อะนะคะเหมือนแบบรถ เรียกว่ารถบรรทุกอะเวลาจะเลี้ยวเลี้ยวโค้งเนี่ยค่ะทุกคนจะหยุดแบบอยู่ไกลมากเลยเพราะรู้แล้วว่าเฮ้ยรถใหญ่กำลังจะเลี้ยวอันนี้เขาเรียกว่าแสงของดาวนะดังนั้นดาวพฤหัสจะส่งกระแสถึงวันนี้ใครมีคู่นะคะคู่เราอยู่ในจุดอับอยู่แล้วอยู่ในจุดมรณะเจอคู่ศัตรูดาวราหูด้วยแล้วคู่เราปัจจุบันก็กำลังจะเดินถอยหลังด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะความรักที่เรามีนะคะมันก็จะ ตกจุดมรณะไกลกันห่างกันนะไม่เข้าใจกัน ในเวลานี้ก็อาจจะยิ่งเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะก็อาจจะยิ่งคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะหรือว่ามันอาจจะมีเหตุให้คนรักของเราเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ได้นะคะก็มองว่าเรื่องของความรักไม่โดดเด่นคุณอาจจะต้องเข้าใจคนรักของคุณให้มากๆด้วยนะคะเพราะว่าดาวคนรักถอยหลังเขาอาจจะมีปัญหาอะไรที่แบบเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณก็ได้นะอาจจะเป็นปัญหาหนี้สินนะปัญหาเรื่องของอุปสรรคอะไรบางอย่างในชีวิตนะอาจจะเป็นเรื่องของที่ทำงานของเขาก็ได้เรื่องของบริวารเขาก็ได้นะอาจจะมีปัญหา เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ศัตรูนะคะความเขาเรียกว่า ไม่สบายก็ได้นะเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะที่คุณอาจจะไม่รู้แล้วเวลาเราแสดงออกต่อกันนะก็เห็นแค่สิ่งที่เขาแสดงออกมาแล้วแต่ไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของเขาหรอกว่าเขาเจออะไรมาบ้างนะก็มองว่าดาวความรักดาวคู่ครองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยตัวของเขาเองที่อาจจะเจออุปสรรคเจอปัญหานะแล้วดาวของเราซึ่งเป็นดาวพุธเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการเจรจาการสื่อสารของเราอ่ะนะคะก็ตกช่องเสียนะบางทีเราอยากจะปลอบใจเขากลายเป็นว่าคำพูดของเราอ่ะทำให้เขายิ่งคิดมากคำพูดของเราทำให้เกิดเรื่องของปัญหาอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นไปอีกนะเหมือนกับตัวเขาและตัวเราอ่ะที่เป็นดาวแห่งปัญญาดาวคู่คือดาวปัญญาคือดาวพฤหัสดาวตัวเราคือดาวพุธดาวนักปราชญ์ปัจจุบันเดินโคจรผิดปกติทั้งคู่นะทำให้การพูดคุยกันของเราปกติแล้วเราเคยปรึกษาแล้วเราเคยเข้าใจกันก็อาจจะไม่เข้าใจกันในช่วงเวลานี้นะ นะต่างคนต่างออยู่ในจุดที่อ่อนแรงทั้งคู่ละกันนะคุณตกวินาศเขาตกมรณะจึงแนะนำว่าเป็นช่วงเวลาที่ควรอยู่ห่างๆกันอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะบางทีคำพูด พูดแล้วไม่เข้าใจกันใช้การกระทำ นะใช้การกระทำในการวัดนะในความห่วงใยดีกว่านะคะเพราะว่าคำพูดนะหรือเหตุผลนะคะอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดแต่การกระทำคือดาวอังคารเนี่ยโคจรกุมลัคนาของเราส่องกระแสไปถึงเรื่องของคู่ครองด้วยเช่นเดียวกันนะเรียกว่าแสดงความรักด้วยการกระทำจะดีนะแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าในช่วงเวลานี้เราควรจะ ห่างกันไกลกันพูดกันให้น้อยลงนะก็ห่างกันดีกว่านะคะก็มองว่าในช่วงเวลานี้ของคุณนะก็อาจจะไปโฟกัสนะคะในเรื่องของการ ทำงานการหาเงินแทนนะในเรื่องของความรักไม่โดดเด่นสำหรับคนกันนะในช่วงของปักนี้นะคะทีนี้ พอบอกว่าดวงดาวอ่ะตกช่องเสียเยอะเลยนะคนกันคนกันคนกันต้องระวังเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะโรคขี้หมูลาขี้หมาแห้งคือมันเดี๋ยวเป็นอันนั้นเป็นอันนี้เป็นอันนู้นไม่สบายใจนะปวดหัวปวดท้องปวดเนื้อปวดตัวอ่ะอันนี้โรคภัยไข้เจ็บจะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่เกิดขึ้นกันกับเรานะก็แสดงว่าก็อาจจะไปโดนกับคนรอบด้านนะเพราะว่าดวงดาวแทนหลายเรื่องในดวงชะตานะคะ คนรอบด้านของเราก็ก็เข้าสู่จุดอับหลายๆจุดไม่ว่าจะเป็นปุตตะแปลว่าบริวารของเราเข้าสู่จุดอริ บุตรบริวารอาจจะเป็นศัตรูกับเราบุตรบริวารนะอาจจะมีเรื่องของปัญหามีอุปสรรคบุตรบริวารอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย นะคะทีนี้พฤหัสกับราหูก็ตกมรณะอีกนะคู่ครองครอบครัวในช่วงเวลานี้นะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะอยู่ห่างหรือ